สวัสดีครับ ปะกั๋นแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ได้วัตถุดิบนี่มาครับ แถมแถมอะหยังอ้อ <laughs> ตัวเดียวอันเดียวควายครับ นี่ เดี๋ยววันนี้เฮามาตุ๋นสมุนไพรครับ อย่างแรกก็เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เกลือครับ ขยำเลยครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างน้ำเกลือนะครับ ดับคาวครับ <coughs> โปะก่อนครับ เหนียวนะครับนี่ เอ็นตึกนั่น ถ้ายาวๆ เนี่ยมัน เวลามันโดนความฮ้อน มันตึง มันแข็งครับ แตงหม้อนี่หม้อโพ่เลยนะครับ <laughs> ก่อนอื่นก็เฮาต้องลวกดับคาวมันครับ นี่ ข่าจะไคร้ครับ ตั้งน้ำนะครับ นี่ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่ไปเลยครับ ดับคาวกันหน่อย นี่ครับ เครื่องสมุนไพรของเฮาครับ เดี๋ยวเฮาไปตุ๋นกันเลยครับ นี่ครับ หม้อดินนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่สมุนไพรเฮาเข้าไปครับ โอ้ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับนี่ น้ำซุปหวานกลมกล่อม <laughs> ต้องนี่ครับ หางกระรอกไทยแลนด์ รอสักกำครับ เดี๋ยวเอามาใส่ครับ นี่ครับ ลวกเรียบร้อยครับ ถึงน้ำก็เดือดแล้วครับ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเฮาก็หมั่นตักฟองออกครับ เดือดครับ นี่ครับ ฟองมันนี่ตักออกครับ มันจะอยู่ตามขอบๆ นี่ครับ 1 ชั่วโมงผ่านไปครับ ผ่อกั๋น โอ้ น้ำแห้งครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำนะครับ นี่ชั่วโมงนึ่งแล้วนะครับนี่ ปู๊นนะ กะเอา 4 ชั่วโมงครับ ละลายในปากเลยครับ เติมน้ำลงไปครับ แล้วก็ตุ๋นต่อไปครับ 3 ชั่วโมงครับ ผ่านไป 4 ชั่วโมงครับทุกคน นี่ครับ ผ่านไป 4 ชั่วโมงครับผม มาดูเอ็นของเขาครับ เปื่อยหรือยัง น่าจะได้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวเยียะน้ำจิ้มกันครับ หอมขาว หอมแดงครับ บะขูด แล้วก็นี่ครับ น้ำป๋าครับ ใส่มานะครับ เดี๋ยวมาซอยใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ เครื่องน้ำจิ้มเฮาครับ นี่ก็ซอยพริกครับ หอมต่อครับ นี่ครับ ซอยเรียบร้อย ใส่เข้าไปครับ โอ้ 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 โล่คว่ำแบบได้กิ๋นแล้ว <laughs> เกือบไปละ เกือบไปละ ใส่เลยครับ บีบสูงๆ นะครับ บีบต่ำมันจะขมครับ ครับ คนนะครับ น้ำจิ้มของเขาครับ ได้แล้วครับนี่ นี่ เรียบร้อยครับ น้ำจิ้มครับผม มาครับทุกคน นี่ 4 ชั่วโมงครับ ลองผ่อเนาะ อื้อหือ นี่บ่ต้องใจ๊น้ำหนักกดลงไปนะครับ เบาๆ ครับ อื้อหือ เปื่อยแน่นอนครับ มาครับ นี่ ตั๋วเดียวอันเดียวควายครับ ตุ๋นสมุนไพรไทยจีน ใส่ไปหมดสะปะสะเปด นี่ น้ำจิ้มครับ โอ้ โล โล เปิงกับอะหยังนี่ทุกคน กับแกล้มถ้าจะหลาย โอ้ ละลายในปากครับ เหมาะขนาดทุกคน เดี๋ยวมากิ๋นกั๋นเลยครับ นี่ครับทุกคน อื้อหือ ตะกี้จิ้มไปละ เด็ดขนาด โอ้ เข้าถ้วยเลย อย่าตก นี่ครับ ผมเยียะสองเมนูนะครับ เมนูแรกก็หมี่ขาวตั๋วเดียวอันเดียวครับ เมนูตี้สองก็ตั๋วเดียวอันเดียว ตุ๋นแบบเกาเหลาครับ กับน้ำจิ้ม โอ้ ตกละเซ็ต เสียดายเลยนะครับนี่ ของหายากครับ นี่ครับทุกคน ตัวเดียวอันเดียวตุ๋นครับ ผมใส่ไปสองอย่างเลยครับ อย่างแรกก็นี่ครับ เกาเหลาเนาะ นี่น้ำจิ้ม อย่างที่สองครับ หมี่ขาว กินสองเมนูครับนี่ อย่างแรกก็ นี่กันเนาะ เกาเหลาครับ เห็นครับ สั่น ลำแต๊หนา ละลายในปากครับ ต่อไป นี่ หมี่ขาวของเขาครับ หมี่ขาวตัวเดียวอันเดียวครับ ละลายในปาก นี่ใจ๊เวลาตุ๋น 4 ชั่วโมงเกิ่งนะครับนี่ กินสองถ้วย ดูครับ ดูครับ จิ๊นก็ลำ น้ำก็หลาย เหมาะครับ วันนี้ลำปาง FC ครับ นี่ เมืองรถม้า โฆษณาตวย นี่ ข้าวแลงกั๋นครับ เนี่ย มาเจ๊านะครับ นี่ ได้กิ๋นมาแลงนะ ทุกทีเลย <laughs> บ่ต้องกั๋วเลยนะครับ ว่ามันจะสาบคาวอย่างเนี้ย เพราะว่าใส่สมุนไพรเยอะขนาดครับ บ่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวครับ เด็ดครับ นี่ ซดน้ำ ได้ครับ จะใดวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ กับเมนูนี้ครับ ตั๋วเดียวอันเดียวตุ๋นครับ นี่ แล้วก็เยียะไปสองอย่างเลย แล้วก็ปะกั๋นใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับ กับผม ครัวเมืองรถม้าครับ วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ